ที่ดิฉันได้บรรยายไปอะนะคะว่า การที่เรามีหลักของธรรมาภิบาลทั้งหกข้อจะเป็นพื้นฐานในการที่เราจะอยู่ในสังคมอย่าง เท่าเทียมและเสมอภาค และก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยสงบด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะก็เราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันในส่วนของ เอ่อ ทั้งหกข้อที่เราได้มีการบรรยายไปแล้วห้านะคะ ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งหัวข้อ ซึ่งในการบรรยายวันนี้เนี่ยผู้ที่เข้าชมเนี่ยจากวันแรก ผู้ที่เข้าอบรมวันแรก กับวันที่สองกลายเป็นว่าวันที่สองเนี่ยมีผู้เข้าอบรมมากกว่าในวันแรก ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่ไปอบรมแล้วมีการบอกต่อเป็น เป็น เป็นการอบรมที่มีคุณภาพมากเลย ผู้ที่เข้าอบรมชอบแล้วก็เป็นหัวข้อที่ดี และในส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัว เอ่อ โดยส่วนตัวก็ยังคิดว่า เอ่อ ความโปร่งใสเนี่ยก็เป็นหัวใจหลัก อีก เอ่อ หัวใจหนึ่งสำหรับสังคมไทยเราในการที่ ถ้าเกิดความโปร่งใสเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีได้ด้วย บางครั้งเนี่ยเราเหมือนเข้าใจไปเอง แล้วมันจะทำให้เกิดในเรื่องของความขัดแย้งได้ค่ะ เราก็ยังจะสนับสนุน เอ่อ การขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เพราะเราคิดว่าการที่มีธรรมาภิบาลนี่คือโครงสร้างพื้นฐานจริงๆค่ะ ในการที่จะนำไปประยุกต์เนี่ยเราจะใช้ตอนไหนจะพูดอย่างไรนั่นก็สำคัญเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันแล้วเกิดความโปร่งใสแล้วก็ได้คุณค่ามากที่สุด
ธรรมาภิบาลคือทางออกของประชาชน